หมาเลี้ยงควายนะคะ เจ้าบ่าวกัดเชือกดึง <laughs> กัดเชือกควายดึง ดูดูดูหมาเลี้ยงควายเคยเห็นไหม ใครเคยเห็นหมาเลี้ยงควายมั่ง ดูนะคะ ดูหมาเลี้ยงควาย <laughs> เจ้าบ่าวกัดเชือกเลี้ยงควายนะคะ ดูดูน่ารักจัง ดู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 ไม่ไหวเขาเดินไปก็ <laughs> มีแต่ควายแหละจะเอาเจ้าบ่าวไปอ่ะ เจ้าบ่าวดึงไม่ไหวหรอก น่ารักนะคะ หมาเลี้ยงควาย ดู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  <laughs> แรงไม่ถึงเขาหรอกเจ้าบ่าว แรงไม่ถึงดู กัดเชือกดึง หมาเลี้ยงควายนะคะ เคยเห็นไหมดูหมาเลี้ยงควาย ไปแล้วเขาไปแล้ว มีการดึงไว้ เอ้า อยู่เฉยไหม <laughs> เจ้าบ่าวกัดดึงไว้อยู่เฉยไหมแม่นับตังเอ้าเอ้า เจ้าบ่าวดึงแม่นับตังไว้นะคะ ดูดูดู <laughs> เอ้า ดูดูดู เจ้าบ่าวดึงแม่นับตังไว้ดูดูดู <laughs> หมาเลี้ยงควาย น่ารักดี ค่ำแล้วไปแล้วเขาอิ่มแล้ว เขาจะเริ่มไปแล้วนะคะ อิ่มแล้วไปแล้ว เจ้าบ่าววิ่งตามแล้วดูดูดูวิ่งไปแล้ว พากันวิ่งไปสระน้ำแล้วนะคะ วิ่งใหญ่เลย วิ่งใหญ่เลย